มาเด้อเพื่อนๆมากิน ข้าวเช้าด้วยกันครับ วันนี้จะมีผัก หลายๆอย่างผักอันนี้เขาเรียกอะไรนะสะเดามาเลยหรืออะไรไม่แน่ใจนะอันนี้ผักหูเสือ หูเสือ มีสะระแหน่มีขึ้นช่าย นี่ลูกกระเจียว ลูกกระเจียวลูกดอกกระเจียวกินกับ อันนี้ จะเป็นปลาจ่อมนะ ปลาจ่อมแน่ปลาจ่อมเจ้านี้อร่อยมีอย.ด้วยอะไรด้วยอร่อยนะเจ้านี้ ปลาจ่อมทรงเครื่อง แล้วเราก็มีอันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาทู อันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกหนุ่มหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละเขาไม่ได้เขียนชื่อติดแล้วเราเอามารวมกันนะ มาคลุกคลิกรวมกันนะในถ้วยอันนี้แล้วก็กินกับผักเยอะๆงี้สุดยอดแซ่บ อาหารการกินก็จะเป็นแบบ บ้านๆน่ะ ปลาจ่อม เพราะที่นี่เขาจะชอบปลาจ่อมนี่อย่างปลาจ่อมเจ้านี้น่ะอร่อย นี่มาดูเลย นี่ เราเทปลาจ่อมใส่ทั้งหมดเลยไหมเนี่ย มากินข้าวด้วยกันครับ เป็นปลาจ่อม มีตอนนี้จะเป็นปลาทูนะตอนนี้จะเป็นน้ำพริกเราเอามารวมกันเลย กระเจียวก่อนนี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นหูเสือ แซ่บมากเลยครับ